หนึ่ง On Air เป็นช่องทางการเรียนเพื่อให้นักเรียนเข้าไปศึกษาเพิ่มเติม และเป็นสื่อการสอนที่ครูนำไปบูรณาการกับการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ On Demand และ On Hand ปัญหาและอุปสรรค หนึ่ง อุปกรณ์การเข้าถึงสื่อการเรียนรู้ไม่พร้อม สอง ความไม่สะดวกในการจัดทำเอกสารแจกให้กับนักเรียนในการประกอบการสอนเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า วิธีการแก้ปัญหา จัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ On Demand และ On Hand โดยใช้ช่องทางการเรียนรู้รูปแบบ On Air เป็นสื่อการสอน สอง ออนไลน์ โรงเรียนมีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ โดยดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ใช้ระบบ ไลน์ Meeting และ Google Classroom ในการจัดการเรียนการสอน สอง จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก สำหรับนักเรียนที่มีความพร้อม สาม ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม จัดการเรียนการสอนวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ภาษาอังกฤษ วิทยาการคำนวณ สุขศึกษาและพละศึกษา และศิลปะ ส่วนวิชาอื่นๆ เน้นการบูรณาการ สี่ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก จัดการเรียนการสอนทุกวิชา ห้า กำหนดตารางการจัดการเรียนรู้ที่ชัดเจน ครูผู้สอนเข้าสอนตามตารางที่กำหนด หก ครูผู้สอนจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ในวิชาที่รับผิดชอบ เจ็ด ครูผู้สอนจัดทำสื่อการสอน คลิปวิดีโอ PowerPoint และสื่อการสอนที่หลากหลาย เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอน แปด ครูผู้สอนเช็คชื่อการเข้าเรียนทุกครั้งก่อนเข้าเรียนผ่านระบบ Google Form เก้า การวัดและประเมินผล เน้นการวัดผลตามพฤติกรรมของมาตรฐานและตัวชี้วัดที่นักเรียนต้องรู้ ในแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สำหรับการจัดการเรียนรู้ปีการศึกษา สองพันห้ ร้อยหกสิบสี่ ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ด้านความรู้ การวัดและประเมินผลโดยการทดสอบเป็นหลักได้แก่ การทดสอบผ่านแบบทดสอบออนไลน์ Google Form การทดสอบผ่านใบงานออนไลน์ Live Worksheet ด้านทักษะกระบวนการ การวัดและประเมินผล ใช้การประเมินภาคปฏิบัติเป็นหลัก ได้แก่ การจัดส่งงาน การถ่ายวิดีทัศน์ ถ่ายรูปภาพผลงาน การบันทึกเสียง ถ่ายวิดีโอการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ รายงานในไลน์กลุ่มห้องเรียน ไลน์กลุ่มวิชา ด้านคุณลักษณะ การวัดและประเมินผลโดยใช้การสังเกตและตรวจสอบพฤติกรรมเป็นหลักได้แก่ การสัมภาษณ์ และการสังเกตเป็นต้น นักเรียนที่เรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ มีจำนวน สองร้อยสี่สิบ คน คิดเป็นร้อยละ สามสิบสามจุดหกหก ปัญหาและอุปสรรค หนึ่ง สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่เสถียรในการเชื่อมต่อทำให้การเรียนไม่ต่อเนื่อง สอง นักเรียนขาดสมาธิในการเรียน วิธีการแก้ปัญหา หนึ่ง ครูใช้สื่อ เกม เพื่อสร้างความสนใจให้ผู้เรียนเกิดความกระตือรือร้นและตั้งใจเรียน สอง บูรณา สาม On Demand โรงเรียนมีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ On Demand โดยดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ใช้ระบบไลน์กลุ่มห้องเรียน ไลน์กลุ่มวิชา ในการจัดการเรียนการสอน สอง จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก สำหรับนักเรียนที่มีความพร้อม ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงสาม จัดการเรียนการสอนเน้นพัฒนาการทั้งสี่ด้าน การวัดและประเมินผลที่มุ่งเน้นตรวจสอบพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก จัดการเรียนการสอนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ สาม ครูผู้สอนจัดทำสื่อคลิปวิดีโอการจัดการเรียนการสอน อัดคลิปวิดีโอการสอน สื่อ PowerPoint YouTube จัดทำใบความรู้ ใบงาน และส่งให้นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านช่องทางไลน์กลุ่มห้องเรียน หรือไลน์กลุ่มวิชาต่างๆ สี่ นักเรียนส่งงานในอัลบั้มไลน์กลุ่มห้องเรียน ไลน์กลุ่มวิชาต่างๆ ครูผู้สอนตรวจงาน พร้อมทั้งส่งรายงานผลย้อนกลับให้นักเรียนและผู้ปกครอง ห้า การวัดและประเมินผล เน้นการวัดผลตามพฤติกรรมของมาตรฐานและตัวชี้วัดที่นักเรียนต้องรู้ในแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้ ร้อยห้าสิบเอ็ด ทั้งด้านความรู้ ด้านทักษะกระบวนการ และด้านคุณลักษณะ ตามแนวทางการวัดและประเมินผลในชั้นเรียน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ของสำนักทดสอบทางการศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นักเรียนที่เรียนรู้ในรูปแบบ On Demand มีจำนวน สามร้อยยี่สิบสอง คน คิดเป็นร้อยละ สี่สิบห้าจุดหนึ่งหก ปัญหาและอุปสรรค หนึ่ง นักเรียนไม่สามารถเรียนได้ตามเวลาที่กำหนด เนื่องจากอุปกรณ์สื่อสารที่ใช้ในการเรียนไม่เพียงพอ เช่น หนึ่งครอบครัวมีบุตรมากกว่าหนึ่งคน แต่มีโทรศัพท์เพียงเครื่องเดียว ผู้ปกครองต้องไปทำงานพร้อมกับนำโทรศัพท์ไปด้วย สอง ผู้ปกครองบางคนที่อยู่กับนักเรียน ไม่สามารถสอนเนื้อหาและการบ้านบางวิชาได้ เนื่องจากไม่มีความรู้และทักษะที่แม่นยำในเนื้อหานั้นๆ สาม นักเรียนไม่ตั้งใจและขาดความรับผิดชอบในงานที่ได้รับมอบหมาย วิธีการแก้ปัญหา หนึ่ง ครูกำหนดแนวทาง และแนะนำนักเรียนให้ศึกษาและเรียนรู้ภายหลัง ทำงานย้อนหลัง โดยครูคอยให้คำปรึกษาเรื่องการเรียน อธิบายเพิ่มเติมสำหรับนักเรียนที่ไม่เข้าใจเป็นรายบุคคล พร้อมทั้งให้กำลังใจอย่างสม่ำเสมอ สอง ครูประจำชั้นและครูประจำวิชาให้คำแนะนำและติดตามการทำงาน การส่งงานของนักเรียน ตรวจผลงานนักเรียนอย่างสม่ำเสมอ และรายงานให้นักเรียน รวมถึงผู้ปกครองได้ทราบความก้าวหน้าและข้อบกพร่องของตนเอง เพื่อการพัฒนาและแก้ไขให้ดียิ่งขึ้น สี่ On Hand โรงเรียนมีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ On Hand โดยดำเนินการดังนี้ หนึ่ง จัดการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก สำหรับนักเรียนที่ขาดอุปกรณ์ ไม่มีความพร้อม และไม่สามารถเข้าเรียนในรูปแบบออนไลน์และออนดีมานด์ได้ สอง ครูผู้สอนจัดเตรียมหนังสือแบบฝึกหัด จัดทำใบความรู้ ใบกิจกรรม ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ให้กับนักเรียนทุกระดับชั้น สาม ผู้ปกครองมารับหนังสือ แบบฝึกหัด ใบความรู้ ใบกิจกรรม เพื่อให้นักเรียนได้เรียนที่บ้าน นักเรียนที่เรียนในรูปแบบ On Hand มีจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งแปด ปัญหาและอุปสรรค หนึ่ง เครื่องมือสื่อสารไม่พร้อม มีโทรศัพท์ที่ไม่รองรับระบบอินเทอร์เน็ต สอง การติดต่อสื่อสารระหว่างครูผู้สอน นักเรียนและผู้ปกครองไม่สะดวก วิธีการแก้ปัญหา หนึ่ง ครูได้โทรศัพท์เป็นการส่วนตัวติดต่อสอบถาม ให้คำปรึกษาให้กำลังใจนักเรียนและผู้ปกครองเป็นระยะระยะอย่างสม่ำเสมอ แต่ละสายชั้นได้มีการติดตามการเรียนของนักเรียน มีการเยี่ยมบ้านนักเรียนออนไลน์ เพื่อสอบถามปัญหาให้คำแนะนำ และช่วยเหลือนักเรียนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า รวมทั้งรายงานการจัดการเรียนการสอนทุกสัปดาห์ สรุปผลส่งให้ฝ่ายบริหารงานวิชาการ เพื่อสรุปและรายงานให้ผู้อำนวยการโรงเรียนทราบทุกสัปดาห์ และนำเสนอรายงานต่อสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานนทบุรีเขตสองต่อไปโรงเรียนคลองเกลือได้ดำเนินการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ดังนี้ หนึ่ง การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ระดับการศึกษาปฐมวัย เนื่องด้วยเขตพื้นที่การศึกษาได้มีการปรับปรุงหลักสูตรปฐมวัยในระดับชั้นอนุบาลสอง ให้เป็นการเรียนการสอนด้วยหลักสูตร พี ไอ อี พี เอ็น สอง โรงเรียนคลองเกลือมีการจัดการเรียนการสอนในระดับปฐมวัยตั้งแต่อนุบาล หนึ่งถึงสาม จึงปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาระดับปฐมวัยทั้งสามชั้น ให้สอดคล้องกับเป้าหมายในการพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนหลักสูตร พี ไอ อี พี เอ็น สอง ของเขตพื้นที่ โดยจัดประชุมครูระดับชั้นปฐมวัยทุกคน พร้อมด้วยหัวหน้าสาระการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ ภาษาไทย และคณิตศาสตร์ มาเป็นพี่เลี้ยงเพื่อให้คำแนะนำในเรื่องของการบูรณาการหลักสูตร เข้ากับหลักสูตรปฐมวัยของสถานศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พัฒนาการจัดการเรียนการสอน โดยสอนตามตัวชี้วัดที่นักเรียนต้องรู้และควรรู้ การวัดและประเมินผลเน้นการวัดผลตามพฤติกรรมของมาตรฐาน และตัวชี้วัดที่นักเรียนต้องรู้ ในแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า สอง การนิเทศภายใน โรงเรียนคลองเกลือได้จัดทำโครงการนิเทศการจัดการเรียนรู้ลงสู่แผนปฏิบัติการโรงเรียน ปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ และในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ทางโรงเรียนได้ปรับเปลี่ยนวิธีการโดยดำเนินการนิเทศการสอนในรูปแบบออนไลน์ ได้แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการนิเทศ มีการกำหนดปฏิทินการดำเนินการนิเทศ สร้างเครื่องมือในการนิเทศครอบคลุมประเด็นของการนิเทศให้สอดคล้องกับสถานการณ์ โดยมีรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานวิชาการ หัวหน้าระดับชั้น หัวหน้าโครงการนิเทศการจัดการเรียนรู้ ดำเนินการนิเทศและเยี่ยมชั้นเรียนในรูปแบบออนไลน์ รวมทั้งได้รับการนิเทศติดตาม การจัดการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์ จากนางสิริวิภาสุราย ศึกษานิเทศจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขตสอง นำข้อมูลจากการนิเทศมาสรุปผล เสนอผู้อำนวยการโรงเรียน เพื่อพัฒนากระบวนการนิเทศการศึกษา พัฒนาและปรับปรุงกระบวนการจัดการเรียนการสอนของครู โดยมุ่งให้เกิดการจัดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ ส่งผลถึงคุณภาพของผู้เรียนมากที่สุด สาม การส่งเสริมและพัฒนาเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน โรงเรียนคลองเกลือ มีการวางแผนงานในการส่งเสริมและพัฒนาเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน โดยดำเนินการจัดทำโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน ในกิจกรรมที่ ห้า ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยใช้ผลการทดสอบระดับชาติเป็นฐาน หนึ่ง วิเคราะห์ผลการสอบ เอ็น ที โอ เน็ต สาม ปีย้อนหลัง แยกตามตัวชี้วัด สอง ออกแบบการจัดการเรียนรู้ เค พี เอ และศึกษา Test Blueprints โดยมีเป้าหมายหลักเพื่อบรรลุข้อสอบข้อที่ยาก ข้อง่ายใช้สอน ข้อปานกลางใช้ออกข้อสอบปลายปี ปลายภาค ส่วนข้อยากที่สุดให้เป็นการบ้าน สาม ปรับวิธีเรียนเปลี่ยนวิธีสอน โดยใช้ Active Learning Think Pair Share และกระบวนการกลุ่ม สี่ สร้างเครื่องมือวัดและประเมินผล ตามผลการวิเคราะห์ผลการสอบ เอ็น ที โอ เน็ต ห้า Pre O เน็ต เอ็น ที การเตรียมความพร้อมการสอบ อาร์ ที ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนตามตัวชี้วัด โดยเน้นตัวชี้วัดที่ต้องรู้ นำมาจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า และทดสอบการอ่านและการเขียนนักเรียนอย่างสม่ำเสมอเป็นรายบุคคล โดยการวิดีโอคอล เพื่อวิเคราะห์ผู้เรียนและนำผลที่ได้มาปรับปรุงและพัฒนาการเรียนการสอนให้นักเรียนได้เรียนอย่างเต็มตามศักยภาพของผู้เรียนในแต่ละคน การเตรียมความพร้อมการสอบ เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม และการสอบ โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนตามตัวชี้วัด โดยศึกษาตัวชี้วัด วิเคราะห์ข้อสอบย้อนหลัง จัดกลุ่มผู้เรียนที่มีความพร้อมที่สามารถจัดติวออนไลน์กับครูได้ โดยการเรียนการสอนจะสอดแทรกข้อสอบที่ได้วิเคราะห์ไว้แล้ว และสอนตามบริบทโรงเรียนในรูปแบบต่างๆ และตามความพร้อมของนักเรียนคือ ออนไลน์ ออนดีมานด์ และ ออนแฮนด์ แล้วจัดการเรียนการสอนตามตาราง ศึกษาผลการจัดการเรียนรู้จากรูปแบบต่างๆ แล้วนำผลจากการประเมิน มาประกอบกับผลการประเมินการเรียนรู้จากปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อนำมาใช้เป็นข้อมูลพื้นฐานในการวิเคราะห์ผู้เรียน ประกอบกับการเยี่ยมบ้านนักเรียนเป็นรายบุคคล และติดตามการเรียนของนักเรียนจากครูประจำชั้นเดิม รวมทั้งติดตามการเรียนการสอนจากทุกช่องทาง หรือพี่น้องและบุคคลรอบข้างของนักเรียน และบันทึกข้อมูลนักเรียนหากสามารถเปิดเทอมได้ มีโครงการสอนซ่อมเสริมนักเรียน รองรับนักเรียนที่มีปัญหาด้านการเรียนการสอนจากการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า สี่ การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า โรงเรียนคลองเกลือได้มีการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนการสอนโควิดโมเดลคลองเกลือสคูล โดยผู้บริหารมีการประชุมวางแผน ให้ครูมีการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย ตามความพร้อมของนักเรียน ในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ แบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning มีการใช้เกม Word Wall มีการแสดงบทบาทสมมุติและใช้สื่อบัตรคำในการนำเข้าสู่บทเรียน และมีการให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง เช่น เรียนเรื่องปัจจัยในการเจริญเติบโตของพืช มีการให้นักเรียนได้ปลูกพืชด้วยตนเอง แล้วสังเกตและจดบันทึกการเจริญเติบโตของพืช กิจกรรมการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ โดยให้นักเรียนปฏิบัติกิจกรรมจมหรือลอย ซึ่งนักเรียนได้ลงมือทดลองด้วยตนเอง เป็นต้น มีการรายงานผลการสอน ประเมินความพึงพอใจ รวมทั้งมีการนิเทศติดตามแบบกัลยาณมิตรและรายงานปัญหา อุปสรรคที่เกิดขึ้นร่วมกันระหว่างผู้บริหารและครู เพื่อหาแนวทางแก้ไข รวมทั้งมีการจัดทำสื่อวิดีโอในการเรียน ให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างทั่วถึง และสามารถลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง เช่น รายวิชาสุขศึกษาพละศึกษา นักเรียนได้ลงมือบริหารร่างกาย และมีการถ่ายวิดีโอส่งครู กิจกรรมวันสุนทรภู่สู่วันภาษาไทยแห่งชาติ แบบออนไลน์ นักเรียนได้ร่วมกิจกรรมต่างๆที่โรงเรียนจัดขึ้น และลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง อีกทั้งมีการประชาสัมพันธ์ให้ผู้ปกครองทราบอย่างรวดเร็ว และทั่วถึงผ่านช่องทางออนไลน์ และนำผลการจัดการเรียนรู้มาต่อยอดให้เกิดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning พัฒนาการจัดการเรียนการสอนอย่างเหมาะสมต่อไป ห้า การใช้และผลิตสื่อนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า โรงเรียนคลองเกลือได้พัฒนาและส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ใช้และผลิตสื่อนวัตกรรม จัดทำคลิปวิดีโอในการจัดการเรียนการสอน และสร้างสื่อนวัตกรรมที่หลากหลาย ในแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ ทุกปีอย่างต่อเนื่อง และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้จัดทำโครงการพัฒนาระบบการบริหารจัดการศึกษาฝ่ายบริหารงานวิชาการ กิจกรรมที่ ห้า สร้างสื่อและนวัตกรรมทางการศึกษา เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้จัดทำนวัตกรรม โดยทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมอบรมในรูปแบบออนไลน์ การจัดทำบทเรียนออนไลน์ ใบงานออนไลน์ และแบบทดสอบออนไลน์ เพื่อนำมาใช้ในการผลิตสื่อ นวัตกรรม พัฒนาทั้งด้านการจัดการเรียนการสอน และการวัดและประเมินผล โดยใช้แบบทดสอบออนไลน์ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ปัจจุบันโรงเรียนมีบทเรียนออนไลน์ทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบหก บทเรียน ครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ซึ่งอัปโหลดลงช่อง YouTube คลองเกลือนนทบุรี และช่อง YouTube ของครู เพื่อให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ หก การใช้หลักสูตร พี ไอ อี พี เอ็น สอง บูรณาการและจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า โรงเรียนคลองเกลือ มีการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับหลักสูตร พี ไอ อี พี เอ็น สอง ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และจัดทำโครงสร้างและหน่วยการเรียนรู้ที่บูรณาการรายวิชาภาษาอังกฤษ ภาษาไทยและคณิตศาสตร์ ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นอนุบาลสาม และจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ On Demand และ On Hand โดยการจัดส่งคลิปวิดีโอการสอน แบบทดสอบพัฒนาการด้านต่างๆ ตามหน่วยการเรียนรู้ที่กำหนด โรงเรียนคลองเกลือจะมุ่งมั่นพัฒนาการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้เรียนรู้อย่างต่อเนื่อง และเกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการเรียนรู้ของนักเรียนต่อไป